หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
ก้าวหน้าเสียจริงเมืองไทย มองทางไหนเหมือนดังเมืองสวรรค์ ตึกและบ้านสวยหรู มองดูเป็นเชิงช่อชันโรงหนังโรงละครและสลอนเรียงกันนี่แหละเมืองสวรรค์ของกรุงเทพราตรี นอนแน่จราจรหญิงแต่งตัวสวยพริ้งงามดี อยู่บ้านเธอเป็นแม่สีเรือน ออกจากบ้านเธอเหมือนชายชาตรีแต่งตัวรัดกุมธรรมัดทแมงสวยดีรถเมล์รถแท็กซี่ยังต้องเหลือบแลมอง พี่เจอพี่ก็ยังงวยงง บอกตรงๆว่าพี่อยากขอร้อง หากพี่ผิดวันไหน โปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจับนักเลยแม่คุณเอ๋ยควรตรองเพราะใบสั่งของน้องมันทำให้พี่เสียเงิน น่ารักเสียจริงน้องสาวเห็นเจ้าแล้วพี่ต้องมองเพลิน หุ่นเจ้าคมขำดี ทำหน้าที่แม่นาสรรเสริญขี่มอเตอร์ไซค์ดูวิไลเหลือเกินเล่นเอาพี่มองเพลินจนวิ่งผ่าไฟแดง พี่เจอพี่ก็ยังงวยงง บอกตรงๆว่าพี่อยากขอร้อง หากพี่ผิดวันไหน โปรดอภัยให้พี่บ้างเถิดน้องอย่าจับนักเลยแม่คุณเอ๋ยควรตรองเพราะใบสั่งของน้องมันทำให้พี่เสียเงิน น่ารักเสียจริงน้องสาวเห็นเจ้าแล้วพี่ต้องมองเพลิน หุ่นเจ้าคมขำดี ทำหน้าที่แม่นาสรรเสริญขี่มอเตอร์ไซค์ดูวิไลเหลือเกินเล่นเอาพี่มองเพลินจนวิ่งผ่าไฟแดง
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่